สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งการตอนฝรั่งนะครับ การตอนกิ่งฝรั่งนะครับ ฝรั่งที่เราตอนนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูเด้อครับเด้อตอนนี้เฮาก็ใส่คัตเตอร์ครับกรีดรอบๆนะครับ แล้วก็นำคีมนะครับนำคีมมาปอกนะครับ การใส่คีมปอกนี่สิง่ายครับ ดีกว่าว่าเฮาไปถากไปขูดนะครับ มันสิยาก หลังจากนั้นครับเฮาก็ทำการขูดเอาเนื้อเนื้อเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเพิ่นนี้นะครับ เลี้ยงอาหารเพิ่นนี่แหละครับ ออกนะครับ ขูดออกจนให้ถึงเกือบถึงแก่นพุ่นละครับ ให้มันร่อนๆเลยนะครับ ขูดไปเรื่อยๆจนว่าใสสะอาดพุ่นละครับ จนเหลี่ยมม่งๆพุ่นละอย่าว่าหาหวยเด้อล่ะ <laughs> พอขูดเรียบร้อยครับเฮาก็สิมาทำการ บากจักหน่อยนะครับนี่ บากจักหน่อยเพื่อว่าให้ฮากเพิ่นได้โป่งไวนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำยาเร่งรากนะครับ มาทาไว้ ทาไว้ให้แห้งนะครับบ่ถึงว่ากับแห้งมากนะครับ ให้เพิ่นซึมเข้าไปได้สักหน่อยหนึ่งนะครับเฮาก็ อ่าค่อยมาใส่ตุ่มตอนนะครับ ตุ่มตอนของเฮาเฮาสิตอนนี้เฮาต้นนี้เฮาเฮ็ดไปสามต้นครับ อันนี้ผมเฮ็ดไว้ล่วงหน้าก่อนเด้อครับ เฮ็ดไว้ล่วงหน้าการกรีดนี่ครับ ตุ่มตอนของเฮาก็ใส่ถุงพลาสติกนี่แหละครับ กับมะพร้าวนะครับขุยบักพร้าวที่เฮาซื้อมาตามท้องตลาด ซื้อมาแล้วเฮาก็เอามาใส่ครับ ใส่ถุงนะครับ การจะใส่ถุงได้ต้องแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืน เวลาปาดออกเพิ่นก็สิมีน้ำแน่ครับ แล้วนำมามัดนะครับ มารัดให้แน่นเลยเด้อครับ เด้อ มัดให้แน่นๆเลยครับ การมัดก็สิเฮ็ดผู้เดียวมันก็สิยากแน่ครับ พอได้มัดได้ข้างหนึ่งแล้วเฮาก็มามัดอีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง มัดให้แน่นให้เป็นไอ้คือจั่งข้าวต้มมัดนี่แหละครับพี่น้อง มัดเข้าแน่นๆ ถ้ามันบ่แน่นเวลาลมมานี่เพิ่นสิหมุนรอบนะครับ ที่เฮ็ดสามารถเฮ็ดให้กิ่งเฮาหักได้ หรือว่าบ่เกิดรากหรือเกิดรากออกมาได้เด้อครับเด้อ ก็เลยต้องมัดให้แน่นๆ มัดเสร็จแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยครับพี่น้อง เอามาเบิ่งตอนที่สองครับ กิ่งตอนที่สองนะครับกับผ่าคือเก่าสำหรับผมสิผ่าด้านข้างด้านขวางนะครับ ผ่าแล้วก็บีบีออกครับเฮ็ดให้มันมีช่องว่างเฮ็ดให้มันมีช่องว่างแล้วก็หมุนนะครับ คว่ำหน้าลงนะครับพี่น้อง คว่ำหน้าลงครับ คว่ำหน้าลงเพราะว่า อ่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นคายน้ำไว้นะครับ เวลาโดนแสงแดดโดนหยังนี่เพิ่นสิถ้าเฮาเอาหน้าขึ้นเพิ่นสิ คายน้ำนะครับคายน้ำออกไว หรือว่าเวลาฝนตกหรือเฮารดน้ำน้ำเพิ่นสิเข้าไป เข้าเมื่อเมื่อน้ำเข้าไปหลายเนี่ยมันก็สิเกิดการ อ่าเน่านะครับแทนที่สิออกรากก็สิเน่าก็พยายามมัดครับกิ่งนี้ก็มัดให้แน่นๆคือเก่าครับ มัดเสร็จแล้วเฮาก็ตัดคือเก่าครับ ตัดเพื่อความสวยงาม ผู้ใดอยากสิตัดก็ ตัดผู้ใดบ่อยากตัดก็บ่เป็นหยังนะครับ มาดูกิ่งที่สามนะครับ กิ่งที่สามเฮาก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ผ่าทางขวางคือเก่า ขี้ๆออกบีบน้ำออกจักหน่อยครับ บีบน้ำออกเสร็จก็มาจับตุ้มเข้ากันกับกิ่งเพิ่นนะครับ การตอนนี้เราก็ตอนใต้กิ่งตาเพิ่นเด้อครับเด้อใต้กิ่งตาเพิ่น ภาพอาจสิไวแน่นะครับเนาะเพราะว่าเราตั้งคลิปถ่าย ตั้งกล้องถ่ายมันบ่มีคนถ่ายให้มันก็เลยบ่ได้ละเอียดปานใด การมัดก็มัดคือเก่าครับมัดให้แน่นเท่าที่สุดที่ว่าเราสิมัดได้ บ่ให้เพิ่นหมุนรอบโตเองได้นะครับบ่ให้ขยับได้ มัดให้เสร็จเรียบร้อยก็ตัดคือเก่าครับพี่น้องก็เป็นอันเสร็จพิธีครบหนึ่งเดือนมาติดตามด้วยกันครับ